ไปดูอีกหนึ่งเรื่องครับที่ได้มีการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนนะครับในเรื่องของคาราวานพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนลด ยี่สิบ นะครับที่จังหวัดยะลาช่วยเหลือชาวบ้านกรงปีนังลดภาระค่าครองชีพครับ เรื่องนี้ครับทางด้านของคาราวานพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนล็อต ยี่สิบ ที่จังหวัดยะลาครับซึ่งทางด้านของสำนักงานพาณิชย์จังหวัดยะลาครับโดยนางผุษดีจ่ายเจริญพาณิชย์จังหวัดยะลาพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องและก็ผู้ประกอบการได้มีการเปิดจุดจำหน่ายสินค้าบริเวณหน้าองค์การบริหารส่วนตำบลกรงปีนังนำสินค้าอุปโภคบริโภคในชีวิตประจำวันมาลดราคาครับคุณผู้ชม ห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่นไข่ไก่เบอร์สามแผงละเก้าสิบห้าบาทน่องไก่ติดสะโพกกิโลกรัมละหกสิบห้าบาทน้ำตาลทรายขาวกิโลกรัมละยี่สิบบาทและก็ยังมีสินค้าอื่นๆมากกว่าแปดสิบรายการเพื่อลดภาระค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชนครับ
โดยทางด้านนางผุษดีใจเจริญพาณิชย์จังหวัดยะลานะคะ ก็เผยถึงภาพรวมเรื่องของคาราวานพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชน Lot ยี่สิบ ของจังหวัดยะลาค่ะว่าที่ผ่านมาพี่น้องประชาชนได้รับการตอบรับดีมาก ชาวบ้านออกมาจับจ่ายซื้อสินค้ากันอย่างต่อเนื่อง โดยสินค้าที่ขายดีที่สุดค่ะก็คือไข่ไก่ รองลงมานะคะเป็นน้ำมันพืชแล้วก็น้ำตาลทรายค่ะสำหรับคาราวานสินค้าพาณิชย์นี้นะคะจะมีการกระจายไปยังทุกอำเภอและทุกตำบลในพื้นที่ของจังหวัดยะลาและในวันนี้เองค่ะได้มีการเปิดจุดบริการในพื้นที่ของอำเภอกรงปีนังจังหวัดยะลากระจายสินค้าออกไป สี่ จุดด้วยกัน นอกจากนี้นะคะทางสำนักงานพาณิชย์ค่ะได้มีการขยายระยะเวลาให้บริการออกไปอีก สามสิบ วัน จากเดิมค่ะจะสิ้นสุดในวันที่ สาม พฤศจิกายนนี้นะคะก็เลยมีการต่อขยายไปจนถึงเดือนธันวาคมค่ะ